ครับกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อนะครับในช่วงที่สองนะครับ
ค่ะ
ได้ข่าวจากคนใกล้ชิดคุณกฤติยาภรณ์มาเหมือนกันนะครับว่า
ค่ะ
คุณกฤติยาภรณ์ของเราคนนี้นะครับเป็นแม่ศรีเรือนคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับชอบทำอาหารรับประทานเองที่บ้าน
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ ดิฉัน
อืม
ก็ถ้าว่างๆ มีเวลาก็จะชอบทำอาหารทำทานเองที่บ้านอะนะคะเพราะว่าก็ถูกปากเราด้วย
อืม ครับ
ถูกปากคนในครอบครัวของเราด้วยอะนะคะ
บังคับให้เขาถูกหรือเปล่า
<chuckles>
<laughs> ครับ
อร่อยจริงๆค่ะคุณผู้ชม
อืมครับ
แต่ว่าปัญหาหลักๆส่วนหนึ่งก็คือเวลาทำแล้วค่ะ บางทีก็อาหารไม่พอรับประทานบ้าง หรือว่าบางทีทำมากเกินไปก็เหลือทิ้งบ้างนะคะเพราะว่ากะไม่ค่อยจะถูกค่ะ
อืม อืมครับ
บางทีก็อยากจะขอเติม บางทีก็ไม่อยากรับประทานแล้วถ้วยเดียวพออะไรอย่างงี้นะคะ
อิ่มแล้วอืมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าพอมันเหลืออย่างเงี้ยค่ะบางทีก็จะทิ้งก็เสียดายนะคะ
อืม
อาจจะอยากเก็บไว้ในตู้เย็น แต่พอเก็บไว้ในตู้เย็นทีไรเนี่ยก็ไม่เคยจะได้นำกลับมารับประทานทุกทีเลย
ลืม ครับเป็นอาหารของเชื้อราไปแทนครับผม
<chuckles> ใช่ค่ะ ก็เหลือทิ้ง สุดท้ายก็ต้องทิ้งเหมือนเดิมอะนะคะแต่ว่า
อืม
ตอนนี้ค่ะเขามีแอปพลิเคชันใหม่นะคะ ออกมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยมีเอาไว้ให้คนมาแชร์อาหารกันค่ะ อย่างเช่น บ้านดิฉันเนี่ยทำอาหาร วันนี้ทำข้าวผัด ทำเยอะเหลือเกินหนึ่งหม้อใหญ่บ้านคุณอิทธิเดชทำข้าวราดแกง
อืม
อ่า ทำแกงเขียวหวาน
ทำแกงมาหม้อหนึ่งอืม
อ่าเราก็ ถ่ายรูปลง
Using Picnic, she created a food sharing group at her
แอปพลิเคชันนี้แหละค่ะแล้วก็เอามาแชร์กัน
อืม
แกงเขียว
workplace.
ครับ
หวานกิน กับข้าวผัดได้นะอะไรแบบนี้
It's more than a group, it's a movement.
อืม ครับผมเจ้า
ค่ะ
She already has twenty-five people in her group who share her passion for homemade food.
แอปพลิเคชันที่คุณ กฤติยาภรณ์ ว่านี้นะครับเป็น คิดค้นโดยคุณทามัสคิสนะครับ
Her specialty? Apple pie.
ค่ะ
เป็นชาวฮังการีนะครับ
Testing their colleagues, offering them a slice pie for tomorrow.
โดยกำเนิดเลยแหละแก บอกว่าไอเดียนี้เนี่ยมาจาก การที่แกเนี่ยเดิน
That is, if they get back to with reservations or not.
ทางไปทำงานที่ต่าง เมืองนะครับวันหนึ่งก็ขับรถไปไปเมืองที่แกเนี่ยไม่ค่อยจะรู้จักสักเท่าไหร่นะครับ
Hear her phone? Within minutes, she gets many
ค่ะ
อยู่ดีๆแกก็บอกเอ๊ะ
reservations from excited colleagues.
เมืองนี้น่าจะมีอะไรอร่อยหรือเปล่านะครับ
Wow!
อืมค่ะ
นึกขึ้นมาได้แกก็ เอ๊ะจะทำยังไงล่ะจะได้รู้ว่า
Zoe called to her kitchen to make the magic happen.
บ้านไหนทำอะไรกันบ้างนะครับก็เลยเป็น
ค่ะ
Next morning,
ที่มา ของเจ้าไอเดียนี้แหละครับว่าทำแอปพลิเคชันขึ้นมาดีกว่านะครับ
Lunchtime,
ค่ะ
ให้คนเนี่ยที่ทำอาหารแล้วก็อยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านหรือว่าคนใน
And
ละแวกเดียวกันเนี่ย
voila!
ค่ะ
ก็เอา
Zoe created her first picnic at work.
ถ่ายภาพอย่างที่คุณบอกนะครับว่าถ่าย
ค่ะ
Left her
ภาพอาหารที่ ทำเสร็จก็โพสต์ลงไปพอใคร
to collect the smiles from coworkers she just feed.
อยากได้อยากชิมนะครับก็จะเข้ามา
So,
request มาขอนะครับแล้วก็จะแลกเปลี่ยนกันอะไรทำนองนี้
will you make
อืมค่ะ
นะครับอืม
และส่วนตัวของเจ้าแอปพลิเคชันนี้ก็ไม่ได้ใช้ยากวุ่นวายอะไรเลยนะคะ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ลงในโทรศัพท์มือถือของคุณค่ะ
ครับ อืม
หลายๆคนก็คงใช้สมาร์ทโฟนกันอยู่แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ที่จะ
ครับ
ไปดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บ พอได้แอปพลิเคชันแล้วเนี่ยเราทำอาหารอะไรในวันนี้เนี่ยก็โพสต์รูปลงไปเลยค่ะ
อืม
ดิฉันทำอะไรคุณทำอะไรก็โพสต์รูปกันลงไป พอเราเห็นอาหารของเพื่อนบ้านในละแวกของเรานี้นะคะ อยากทานบ้านไหนก็โพสต์ข้อความลงไปเลยค่ะ เอามาแลกกันไหมล่ะ
อืมครับ
บ้านฉันทำอันนี้บ้านคุณทำนั้นอยากทานจังเลย
อืม
ของคุณเหลือไหมเอามาแลกกันอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็เหมือนเป็นการเขาเรียกว่าเพิ่มความหลากหลายให้กับกับข้าวบนโต๊ะเราด้วย เราวันนี้อาจจะทำแค่อย่างหนึ่งเวลาไม่พอ
อืม
เวลามีไม่เยอะทำได้แค่อย่างเดียวนะคะ
อืม
เอามาแลกกัน สองบ้านสาม
อืม
บ้านก็กลายเป็นอาหาร สอง อย่าง สาม อย่างบนโต๊ะของเราแล้วนะคะ
อืม ใช่ครับ
แหมไอเดียนี้ก็ดีจริงๆเลย
ครับผม แต่เขาบอกว่าคือจริง ๆ ก็ไม่ได้มีข้อแม้ว่าจะต้องแลกเปลี่ยนกันไปเสียอย่างเดียวนะครับ คือถ้าคุณไม่มีจริง
ค่ะ
ๆ ไม่มีอาหารสักอย่างเนี่ย คุณก็สามารถไปขอได้นะครับถ้าเกิดคุณหน้า
ค่ะ อาใช่ค่ะ
<laughs> นะครับ ถ้าเกิดคุณกล้าพอ
<laughs>
อืมไม่ใช่ว่าหน้าพอนะครับ
ค่ะ
ก็จริง ๆ แล้วในความดีเนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่บ้างเหมือนกันนะครับเจ้าเจ้าการวิธีแลกเปลี่ยนแบบนี้นะครับ
อืมค่ะ
คือตรงที่เราเนี่ยไม่สามารถรับรู้ได้เลยนะครับว่าการประกอบอาหารของแต่ละบ้านนั้นถูกสุขสุขลักษณะหรือเปล่านะครับ คือ
ค่ะ
พวกหม้อรามชามไหเอ่อทัพพีอะไรพวกนี้เนี่ยมีการผ่านการล้างหรือว่าสะอาดดีไหมนะครับ หรือว่าแม้แต่บ้านที่สะอาดสะอาดนะครับ ประกอบอาหารเนี่ยถูกวิธีเลย โอ้โห ปรุงนี้อย่างดีเลย เชื้อโรคนี่ไม่มีทางลงเลยนะครับ แต่ปรากฏว่าระหว่างที่ทำเสร็จแล้วนะครับ รอคนไปรับหรือว่าไปแลกเปลี่ยนอาหารเนี่ย
ค่ะ
มีการปิดหรือว่าคล้ายๆว่าเอ่อหุ้มอาหารนั้นเนี่ยดีหรือเปล่านะครับ
อืมค่ะ
แล้วภาชนะนั้นสะอาดหรือเปล่านะครับ มีที่ครอบกันแมลงกันแมลงวันหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อย่างบางอันเนี่ยเขาเอ่อฝรั่งเขาจะชอบใช้วิธีใช้แรปหรือว่าพลาสติกเนี่ยหุ้มไว้นะครับมีการหุ้มหรือเปล่านะครับ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยอาจจะเข้าได้บางทีอยู่ไกลนิดนึงอาจจะมาสักครึ่งชั่วโมงกว่าจะมาถึงอย่างนี้นะครับปรากฏว่าตั้งไว้เนี่ยโอ้โหเชื้อโรคก็ลงไปปาร์ตี้กันเรียบร้อยแล้วนะครับอืม
ค่ะ อืมค่ะ แล้วก็จากผลสำรวจของคนทั่วโลกนะคะจากผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลกเนี่ยเขาบอกว่า สามหมื่น คนทั่วโลกที่ถูกสำรวจเนี่ยพบว่าหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของคนทั่วโลกเนี่ย
ครับ อืม
ชอบซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าออนไลน์กันนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าของใช้นะคะ
อืม ครับ
โดยเฉพาะเอ่อแล้วก็ใน หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์นี้นะคะเกินครึ่งค่ะเป็นชาวยุโรปนั่นเองทั้ง
อืม
ตอนเอ่อเขาบอกว่าตอนใต้แล้วก็ตะวันออกเนี่ยมากที่สุดเลย
อืมครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าคนเราสมัยนี้เนี่ยชอบซื้อของหรือว่าแลกเปลี่ยนสินค้ากันทางออนไลน์นะครับเขาก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆก็แลกเปลี่ยนอาหารด้วยแล้วกันทางออนไลน์นะครับ
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
แต่เจ้าไอแอปพลิเคชันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าก็คือมีการแลกเปลี่ยนอาหารเนี่ยเฉพาะในละแวกนะครับ ไม่ไกลนักนะครับกิโลหนึ่งสองกิโลหรือว่าสิบกิโลเต็มที่อะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณอยู่ที่เมืองไทยอยู่ที่กรุงเทพนั่งรับประทานอาหาร แล้วคุณอยากจะรับประทานอาหารบนโต๊ะของครอบครัวสมิธในนครลอสแอนเจลิสนั้น
ค่ะ
<laughs> ต้องบอกก่อนว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ากว่าอาหารจะมาถึงเนี่ยต้องมี
ค่ะ
ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นนะครับ
ค่ะก็บูดไปหมดแล้ว
แกงเขียวหวานเรานี่ก็กลายเป็นแกงเขียวปีไปเลยนะครับ ถ้าเราเราส่งไปถึงนครลอสแอนเจลิสนะครับ
<laughs>
อันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันที่แบบว่าให้ความสะดวกนั่นเอง
ค่ะ
จากเมื่อก่อนเนี่ยเราจะแลกเปลี่ยนอาหารหรือว่าสิ่งของเนี่ยกับเพื่อนบ้านที่มีรั้วติดกันนะครับเช่นคุณมีน้ำตาลไหมอะไรพวกนี้นะครับ
เท่านั้น อาค่ะ
แต่เจ้าแอปพลิเคชันนี้ก็จะสามารถขยายวงได้กว้างขึ้นนั่นเองนะครับแสดงความให้ความสะดวกแล้วก็บนจะให้บนโต๊ะอาหารของเราเนี่ยมีอาหารที่หลากหลายขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการผูกมิตรระหว่างเพื่อนบ้านที่บางคนเนี่ยอยู่ถัดไปสามหลังสี่หลังเนี่ยไม่เคยรู้จักกันนะครับวิธีนี้ก็อาจจะทำให้ได้มารู้จักกันด้วย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะแล้วเขาก็ยังบอกอีกนะคะว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะ
นะครับ
นอกจากการแลกเปลี่ยนแล้วเนี่ยเขาอาจจะขายด้วยค่ะ
อืม
สามารถที่จะซื้อขายกันได้ด้วย อย่างเช่นบ้านดิฉันเนี่ย
อืม
ทำข้าวผัดที่อร่อยมากๆเนี่ยแล้วก็เหลือ
ขายจานละยี่สิบสามสิบอะไรอย่างงี้อ๋อน่าสนใจ
คุณ ใช่คุณอิทธิเดชก็อาจจะมาซื้อ ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดดิฉันเหลือพอที่จะขาย
อืมครับ
ก็เป็นธุรกิจที่ใช้เทคโนโลยีเป็นให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะคะ
อืม คิดว่าอีกไม่นานนะครับ เพราะคุณกฤติยาภรณ์นี่ทุกอย่างเป็น business นะครับ ธุรกิจหมดเลยนะครับเอาละครับ
<laughs> ค่ะ
ช่วงนี้พักกันอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาย้อนอดีตไปนะครับ สำหรับคนที่ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะแต่เมื่อก่อนเนี่ยชอบเล่นเกมนะครับ
ค่ะ
คงยังจำกันได้นะครับ Mario Brothers นะครับ หรือว่า Pac-Man นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ที่ฝรั่งเศสนะครับ เขาจัดงานเพื่อให้คนที่ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่ได้ย้อนไปนึกถึงวันวานสมัยเด็กๆ ที่ได้นั่งอยู่หน้าตู้นะครับ ยืนอยู่หน้าตู้เล่นเจ้าเกมพวกนี้กันนะครับ
อืม
เดี๋ยวช่วงหน้าครับ
ค่ะ
สักครู่ครับ